โอ้ วันนี้ก็จะมาซอยกันทำความสะอาดอีกแล้วครับ นี่นะครับ จะงานเงี้ยๆ นะครับ อันนี้ก็หลายคนอยู่นะครับ ทำฮอดก็มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ คนก็ประมาณนี้นะครับ นี่อยู่ประมาณนี้แหละครับ ซอยกันนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ก็จะต้อนรับอย่างก็ นี่นะครับ ต้อนรับพระราชทานอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ นิดๆ หน่อยๆ นี่ประมาณนี้แหละครับ นี่ ใครจะดอกอยู่กลางหมู่บ้านนะครับ บ่ได้อยู่นอกหมู่บ้านนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ นี่ มันก็บ่ได้เหงานะครับ ผู้ตัดก็ตัดไป งานเงี้ยๆ อยู่หั่นกันนี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ คนเริ่มหลายแล้วครับ นี่มาทำกับข้าวนะครับ กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่นะครับ เฮ็ดแนวกินครับ เฮ็ดแนวกิน นี่รถน้ำนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ ถือว่าหลายอยู่ครับวันนี้ หลายคู่หลายคนอยู่ นี่นะครับ นี่แหละครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ นี่นะครับ กำลังมาทำกับข้าวนะครับ นี่นะครับ นี่กับข้าวนะครับ กินเที่ยงนะครับ นี่ก็คือเป็ดนะครับ เฮ็ดสามดาวนะครับ เป็นทั้งภาคอีสานเขาก็จะมักสามดาวนะครับ สามดาวนะครับ สามดาว นี่นะครับ นี่นะครับ สามดาวนะครับ พวกขี้เมาหรือเปล่ายากตัว นี่นะครับ นี่นะครับ กินเที่ยงครับ กินเที่ยงนำกันครับ นี่นะครับ กินข้าวเที่ยงนะครับ กินเที่ยงนำกันนะครับ นี่นะครับ นี่ซอยกันนะครับ ทำความสะอาดในหมู่บ้านนะครับ นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ ประมาณนี้แหละครับ นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับ กับข้าวกับน้ำนะครับ มีหยังก็กินนำกันนะครับ นี่ นี่นะครับ มีหยังก็กินนำกัน
นี่นั่งคุยอยู่นี่
ลาบเป็ดครับ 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 ลาบเป็ด นี่นะครับ ครับ <laughs> ลาบเป็ดสามดาวนะครับ ลาบเป็ดสามดาวนะครับ โอ้ เจ้าหนอ นี่นะครับ จะพัฒนา จะทำความสะอาดไปหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไปหมู่บ้านนะครับ ไปหมู่บ้าน นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ให้มันสะอาดหูสะอาดตานะครับ ต้อนรับนะครับ จะมี เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ทำให้สะอาดหูสะอาดตานะครับ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ เก็บไปนำนะครับ ขยะนะครับ เก็บไปนำพร้อมนะครับ นี่ นี่นะครับ เก็บไปพร้อมนะครับ นี่ นี่นะครับ เก็บไปพร้อมนะครับ นี่ นี่นะครับ การทำความสะอาดกันแนวนี้แหละครับ ให้มันสะอาดหูสะอาดตานะครับ ถ้าอื่นมาก็น่าจะสว่างหูสว่างตา มันจะบ่ได้ฮกอึ้งหึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ การพัฒนาในหมู่บ้านกันจังซี่แหละครับ ก็ลงไม้ลงมือกันครับ อีหยังมันก็ผ่านอุปสรรคก็บ่ได้นะครับ ซอยกันนะครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ซอยกันนะครับ คนละไม้ละมือกันสินะครับ สวยงามมากนะครับ ในหมู่บ้านเฮานะครับ สะอาดสดใสดีนะครับ เขาเจ้าต่างบ้านมาก็ย่างผ่านไปผ่านมาก็งามหูงามตานะครับ นี่นะครับ แต่ละคนนะครับ ซอยกันนะครับ นี่ดูนะครับ นี่สะอาดไหมครับ สะอาดบ่ ทางหลังนะครับ สะอาดบ่ครับ นี่ ถ้าซอยกันพัฒนามันก็ยังว่าเหมือนเฮาตัดผมนะครับ ตัดผมใหม่มันก็ยังเรียกว่าครับ ฮกๆ มันก็บ่ดีนะครับ ตัดผมแล้วมันก็น่าดูสะอาดดูด้วยครับ นี่ มันสดชื่นแจ่มใสดีนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ การสามัคคีกันนะครับ นี่ดูหุ่นทุนหุ่นท่านครับ โอ้ นี่นะครับ งามงามนะครับ บ้านโนนสว่างนะครับ บ้านโนนสว่างนะครับ หากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ บ้านโนนสว่างนะครับ นี่ นี่นะครับ กำลังปรับปรุงใหม่นะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ นี่